รมดแกาลินรมดลกาลินเป็นเดือนเกตรเป็นเดือนเกษประตูสวรรค์ถูกเปิดประตูมนุกถูกมีข้ามคืนอันประเสริฐคือคืนไรลนดพวกเราเคนำความดีนี้มามากเชยตอนจะถูกลับโลความดีจะทวีคูณควงชื่อจะกุกัก Allah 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 I see the sun the s อ้วเราสั่ง้ยนรรียนอมเรียนนะอย่าลืมมาต่อรบยากนะครับอย่ามบการบ้รียนสามารถทำข้ n วต้มแล้วอย่าลืมท่ามาอมยน กันเยอะนะคะสบตากันเยอะนะคะต่อมาตัวทำความดีนะดแล,ลคะคะ So close, so close to you. Oh, oh, oh. And everywhere I look around me, your creation's so wonderful. And the more that I think about it, makes me love you even more. How the river finds the way to the valley, it's just so magical. And the way the night turns into day, it's me.